เราไม่ชอบทำซ้ำมันอาจจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะนะแต่เราไม่ทำซ้ำก็คือช่องนี้แหละโลกนี้แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ทำซ้ำมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าเหยียบตีนใครอยู่
มันเป็นหนังที่มันมีฉากแอคชั่นถูกดีไซน์ไว้หลายๆอันเราก็อยากให้แอคชั่นในแต่ละครั้งอ่ะมันมีรูปแบบสไตล์ไลฟ์ที่มันแตกต่างกันการรวมสี่คนนี้ให้ได้คิวเนี่ยมันก็ยากเลยนะเขาก็มีงานกันฮอตๆกันทุกคนสิ่งที่เราประทับใจก็คือทุกคนมาซ้อมแอคชั่นในคิวแอคชั่นใหญ่เนี่ยซ้อมเองอยากเล่นเองทุกคนเล่นเองทุกคนทำการบ้าน นอกรอบเยอะมากอาวุธเนี่ยโดยเฉพาะเสือเนี่ยมันคืออวัยวะเขาต้องใช้มันได้อย่างชำนาญเพราะฉะนั้นทุกคนมันก็จะแบบขอปืนกลับไปบ้านขอไปขี่ม้านอกรอบทั้งที่ทุกคนก็มีพื้นฐานกันหมดแล้วนะพอมันเข้าคิวแอคชั่นอ่ะเขาทำมันจนชำนาญทุกคนคิวมันก็ออกมาสวยอ่ะก็มาดีมันเหมือนคุณเดินเข้าไปใน exhibition หนึ่งแล้วก็คุณเจอแบบนึงอย่างนี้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 อ่ะพอคุณเดินไปอีกห้องหนึ่งคุณก็จะเจออีกรูปแบบหนึ่งแต่แต่มันอยู่ในเนื้อเดียวกัน